Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ วันนี้เนี่ยเซฟก็พาทุกคนมาดูการจัด TierList อีกอันหนึ่งกันเนาะก็จะเป็น TierList ในส่วนของ PVE Mode นั่นเองค่ะ หรือการลงด่าน เนื่องจากว่าเราทำ PVP ในส่วนของ Arena กันไปแล้วเนาะเรามาดูกันในภาพของการลงด่านกันดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้าง บอกเลยค่ะว่ามีตัวใหม่นะคะ ที่ได้ขึ้น tier ข้างบนด้วยแหละหนึ่งตัว ทุกคนต้องแบบว้าวในว้าวมากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ เกินคาดคิดแล้วกัน แต่พอเอาไปลองลงด่านแล้วเนี่ย เฮ้ย มันลงได้เว้ยทุกคน อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นตัวไหนถ้าพอแล้วเนี่ย ไปจัด TierList กันเลย เริ่มจาก tier เอส เอส บวกกันก่อนเลยนะคะทุกคน และ tier เอส เอส บวกในรอบนี้นะคะ ก็มีตั้ง สี่ ตัวด้วยกันที่จริงมีมากกว่านี้แต่เซฟรู้สึกว่าเซฟปล่อยเกรดเกินไปทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเหลือ สี่ ตัวนี้ค่ะ ก็จะยังเห็นว่า Burning Spike เป็นลูกรักตลอดไปอยู่ดีนะคะ อันนี้ไม่ได้ให้คะแนนแบบลูกรักไม่มีเลย ไม่ลำเอียงจริงๆ ทุกคนโปรดเชื่อนะคะสำหรับเซฟเนาะเซฟก็จะถือว่าอ่ะตัวของแท้งนะคะที่ทำหน้าที่ได้ดีเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวของป้าโฮลี่เนาะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยฉันลงยังไงแล้วแบบ มันโดน damage เยอะอะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยแบบว่าโอเค ถ้าเป็นตัวที่คอยดูดซับ damage ให้เนี่ยตัวของป้าโฮลี่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเนาะแล้วก็เขามีความถึกแล้วยังมี damage ในตัวเหมือนกันนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่ได้เยอะเท่า Burning Spike เนาะแต่ว่าเขาก็สามารถแทงได้ดีและมี damage ติดมาเซฟก็เลยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่ายกย่องค่ะทุกคน เพราะมันทำให้เราผ่านด่านกันง่ายมากขึ้น ตัว damage ตัว heal อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถยืนได้นานมากยิ่งขึ้นเนาะ นะคะ ซึ่งท็อปปิ้งก็เซฟจะใช้เป็นแบบ cool time ล้วนไปเลยเนาะ ออฟลองลดความเสียหายหรือออฟลองลดความเสียหายบิสกิตเป็น damage ธาตุเหล็กก็ได้นะคะ ส่วนสำหรับตัวของเอ่อเซริลี่เนาะ ส่วนตัวเซฟนะคะ เซฟรู้สึกว่าเซริลี่นะคะเป็นตัวหนึ่งที่เอ่อเป็น damage วงกว้างนะคะ จากคล้าย Eternal Sugar เลย แต่เขาสามารถเหมือนกับลบล้าง debuff ได้ด้วยเนาะ แล้วก็มีการฟื้นฟูได้อีกด้วยค่ะ หลังจากที่เราติด stack มา หรือ stack ของเม็ดเมล็ดเขาอะสิบห้า มั้ง แล้วมันก็จะแบบ heal มารอบหนึ่งนะคะ เซฟรู้สึกว่าเซริลี่เนี่ยเหมือนที่บอกไปเลยว่าถ้าเอาเวแล้วเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ เจ๋งมากๆสำหรับการลงด่านนะคะ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เซฟติดไว้ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งท็อปปิ้งนะคะจะใช้แบบจาก arena เลยก็ได้เหมือนกันเนาะหรือ นะคะ ก็จะใช้เป็นเอ่อ cool time ล้วนหรือโจมตีล้วนก็ได้ แล้วก็ออฟลองเป็นความเสียหายธาตุพืชนะคะทุกคน ต่อมาสำหรับ Burning Spike นะคะ ก็โจมตีล้วนเหมือนเดิมตลอดไปเพิ่ม damage ธาตุไฟนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ ทำไว้เถอะทุกคนนะคะ arena ไม่ได้ลงไม่เป็นไรเอ่อศึกไปผู้พิทักษ์ได้ลงแน่ๆ แล้วก็ลงด่านได้ลงแน่ๆนะคะอ่ะต่อมาเนาะสำหรับตัวของ Eternal Sugar นะคะ Eternal Sugar ก็เป็น damage เอ่อเป็น damage วงกว้างเนาะค่อนข้างแรงนะคะ ก็แต่ว่าสำหรับเซฟเซฟให้ลองจากตัวของซีรีส์เนาะเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถ heal ได้ แต่สามารถแช่ freeze ได้เนาะอ๋อลืมบอกไปค่ะซีรีส์สามารถอ่าเขาเรียกว่าตรึงเป้าหมายได้แล้วที่แบบมันเหมือนล็อกขาเอาไว้นะคะเซฟก็เลยถือว่าโอเคสี่ตัวนี้เป็น tier เอส เอส เนาะเดี๋ยวมาดูไอ เอส เอส บวกนะคะ เดี๋ยวมาดู tier เอส เอส กันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับ tier เอส เอส นะคะเซฟก็จะให้เป็นเหล่าตัว heal ทั้งหลายเนาะแล้วก็เป็นตัว damage ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆเนาะทุกคนสำหรับใน main tank นะคะเซฟก็ยังคงยืนหยัดอยู่เนาะว่าจะเป็นป้าโฮลี่ไม่ก็ Burning Spike ที่แบบสามารถกึ่ง tank กึ่ง damage ได้นะคะตัวของ Silent Salt เนาะก็จะเหมาะสำหรับ episode ใหม่ๆเนาะที่เอามาลงคู่กับตัวของชาโคนะคะ แต่ถ้าถามว่าเออลงผู้พิทักษ์แล้ว work ไหมเนี่ยเนี่ยเซฟขอหักแต้มแล้วกันนะคะ ก็เลยจะกลายมาเป็น tier เอส เอส นั่นเอง ซึ่งปู่เพียวเป็นตัวหนึ่งที่ดีอยู่แล้วเนาะสำหรับตัว heal นะคะ จะใช้เป็นปู่เพียว heal ตัวเดียวก็ได้ หรือจะเป็นปู่เพียวคู่กับตัวของ Mystic Fowl ก็ได้ ปู่เพียวคู่กับบันนี่ก็ได้ ปู่เพียวคู่กับคิมสดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตัวเดียวแล้วเอา damage มาเสริมแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือในบาง part นะคะ ทุกคนเช่นแบบผู้พิทักษ์อะไรเงี้ย เราอาจจะใช้ตัวของ Mystic Fowl นะคะในการลงนะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นว่า อ๋อ มันจะเป็นเซตนี้นะสำหรับการช่วยลงนะคะทุกคน เอาล่ะนะคะ แล้วเมื่อกี้เราพูดเกริ่นกันไปเนาะในส่วนของตัว damage ก็สำหรับตัว damage นะคะ ที่เป็นในส่วนของตัวภูตอัคคี ภูตอัคคีเนี้ยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยเนาะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีค่ะ ในศึกแห่งผู้พิทักษ์ค่อนข้างเลิศมากๆเลยทุกคน แต่แต่แต่การลงด่านนะคะ มันก็ดีข้อดีเหมือนกัน แต่บางครั้งเนี่ยนะคะ จากที่เราใส่สล็อตมันไม่มีที่ว่างให้กับภูตอัคคี เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อาจจะเป็นอีกหนึ่ง option ในการเลือกเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์เซฟบอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นตัว heal ทั้งหลายเนาะทุกคน ซึ่งท็อปปิ้งและบิสกิตนะคะสำหรับตัว heal หรือสายฟื้นฟูเนี่ยเซฟเคยทำแบบรวมแบบมัดรวมทุกอย่างไว้แล้วนะ ทุกคนไปดูกันในช่องได้เลยนะคะ เซฟมีรีวิวของทุกตัวเลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของ tier S ทุกคนต้องคาดไม่ถึงอย่างแน่นอนนะคะ เอาล่ะค่ะทุกคนในส่วนของ tier S ในรอบนี้นะคะ เราจะเห็นว่า เฮ้ย แล้วทำไมตัวเฟตตูชิเน่ฉันถึงไม่ติด S แต่กลับกลายเป็นว่าตัวใหม่ค่ะนะคะ ติด tier เนาะนะคะสำหรับเซฟนะคะ ตัวของนักธนูเนี่ยไม่ติดเลยเนาะนักธนูเนี่ยเรามีโอกาสได้ใช้กันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเฉพาะด่านไปนิดนึงเนาะ ตัวของป่า dark นะคะ ป่า dark เอาไว้ลดการฟื้นฟูได้ค่อนข้างดีมากๆเลยเนาะสำหรับใครที่ damage ไม่พอแล้วรู้สึกว่าฉันต้องการลดการฟื้นฟูมากๆเลยนะ เพราะมันฮิลสู้จนฉันสู้ไม่ได้ละนะคะ ให้ใช้ตัวของป่า dark นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อถ้าเป็นน้องนะคะ <laughs> น้อง Shadow Mewt ให้เสียงน้องไปเลยนะคะสำหรับ Shadow Mew นะคะ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สำหรับเซฟเนี่ยมันไม่ได้แย่ แต่ถ้าพูดถึง damage หนักๆ แล้วเนี่ยเซฟยังไม่ได้ให้อยู่ใน tier เอส เอส บวกหรือ เอส เอส นะคะทุกคนเพราะว่า Shadow Mew มันทำ damage วงกว้างได้ก็จริงค่ะ แต่มันแบบยังเบาอยู่อะสำหรับเซฟนะนะคะ แล้วก็ตัวแท้งตัวใหม่ค่ะนะคะสำหรับเซฟเนี่ยเอาไปลองลง Beast Diz แล้วมันลงได้ มันว้าวมากๆเลยนะทุกคนมันสามารถลงได้จริงๆนะคะ ทุกคนลองไปดูตอนคลิปรีวิวคือมันลงได้ และมันฮิลตัวเองแรงมากนะคะ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งค่ะที่เซฟรู้สึกว่า เฮ้ยมันลงด่านได้จริง เผื่อใครที่เป็นผู้เริ่มเล่นใหม่แล้วรู้สึกว่าเราอยากจะหาตัวแท้งแต่เราหาไม่ได้จากที่ไหนเลยอะเนี่ยมาหาจากในตู้สุ่มล่าสุดก็ได้นะคะเซฟว่าช่วยได้อยู่ ต่อมาค่ะในส่วนของตัวลินเซอร์นะคะลินเซอร์เนี่ยนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ damage ไม่ได้มี แต่เป็นตัวหนึ่งที่ buff เพื่อนได้ดีมากๆ เวลาเราเจอบอสเดี่ยว หรือลงในส่วนของโหมดศึกแห่งผู้พิทักษ์ก็ตาม ตัวของลินเซอร์เนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับการที่เอาไปลงเป็น buff เสริมนั่นเอง แต่อาจจะยังไม่ได้ลงในทีมหลักสำหรับการลงด่านนะคะทุกคน ต่อมาค่ะมีลินเซอร์แล้วนะคะ การมีตัวของแคมูเร่นะคะแคมูเร่ค่ะเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ต่อบอสตัวเดียวได้ค่อนข้างดีมากๆ เซฟแนะนำว่ายังไงทุกทีมก็ต้องมีแคมูเร่นะคะทุกคน ใน part ของการลง arena เซฟไม่ได้เอาแคมูเร่มาจัด TierList มีคนถามมาว่า เฮ้ย แล้วทำไมไม่เอาแคมูเร่จัด TierList พี่เซฟลืมหรือเปล่า ไม่ได้ลืมนะคะ แต่เซฟดูจากที่ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นมาสุดท้ายแล้วอะเขาจะไม่รู้ไปทำไมนะ ทุกคนจะดวงดีแล้วสุ่มได้ beast หรือได้อ่า legendary สักตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็น patch ปัจจุบัน แล้วเวลาเอาไปลง arena อย่างเงี้ยหรือเป็น legendary เช่นแบบเอ่อผู้ดักคีหรือตัวของนักธนู แล้วมันจะมองข้ามแคมูเล่ไปเลยเพราะแคมูเล่ไม่ได้ใช้เซฟก็เลยไม่ได้เอามาจัด TierList ไว้ในส่วนของการลงอ่า arena แต่ถ้าเป็นการลงด่านนะคะเขาจะต้องมีอยู่แล้วเพราะหนึ่งเขาตีบอสกิลได้ ตัวของลงด่านได้ ศึกแห่งผู้พิทักษ์ได้ แล้วถ้าเกิดใครที่เพิ่งเริ่มเล่นแล้วแบบมันไม่มีตัวอื่นจริงๆเนาะเอามาลง arena ยังได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเซฟจะติดเอาไว้ว่าโอเค ถ้าไม่มีตัวไหนจริงอ่ะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติมี bead ตัวอื่นอ่ะใช้ bead เถอะทุกคนมันยืนได้นานกว่าเคมูเล่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการลงด่านก็ต้องยกมงให้กับเขาจ้านะคะ ต่อมาค่ะพูดในเรื่องของสาย epic แล้วเนาะตัวของจอมโจรค่ะคิ้วหนาของเรานะคะ จอมโจรยังเป็นตัวหนึ่งที่แปะ buff ได้ค่อนข้างดี damage ธาตุก็จะแรงขึ้น เหมาะสำหรับการลงศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ แล้วก็การลงด่านค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ คุณสมบัติใกล้เคียงกับตัวของเอ่อป้าโฮลี่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเยติน้ำแข็งย้อยนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ดูดซับ damage ได้ค่อนข้างดีค่ะนะคะ ถือว่าเยี่ยมยอดเลย แต่ว่าเขาฮิวเบากว่า แล้วก็เขาเรียกไงมันดูดซับ damage แต่อาจจะไม่ได้แบบดีเลิศเท่าป้าโฮลี่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าเกิดใครที่ไม่มีเซตบน แต่อยากได้แท้งที่แบบใกล้เคียงกับโฮลี่เบอร์รี่เลย ก็จะใช้เป็นเยตินะจ๊ะทุกคน ต่อมา tier A B และ C เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับใครที่หาไกด์เนาะในส่วนของการปั้นท็อปปิ้งต่างๆนะคะ ที่จริงเซฟน่าจะลงเกือบทุกๆตัวไว้ให้แล้วเนาะหรือไปดูคลิปการลงด่านก็ได้เพราะเซฟจะแนะนำโดยละเอียดเลยเนาะว่าตัวไหนใช้อะไรกันบ้างนะคะ เอาล่ะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น TierList ปัจจุบันนะทุกคนนะคะ ก็เต็มกระดานกันไปเลยนะคะสำหรับ tier A tier A เนี่ยเราจะเห็นในศึกแห่งผู้พิทักษ์กันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นทีมธาตุไฟฟ้าเป็นหลักเนาะที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบ skill เป็นหมู่เนาะนะคะ มีเฟตตูชิเน่เนาะที่ปกติเซฟให้ S หรือเป็น A ต้นๆเนี่ยเซฟจำไม่ได้แต่ว่าอันนี้ก็คือพอมันมีตัวใหม่มาปุ๊บมันก็เลยอยู่ใน tier A ทันทีนะคะ แล้วก็จะมีตัวอื่นเนาะที่เราใช้กันบ้างประปรายนะคะ แล้วก็ตัวฮิวนั่นเอง ส่วนตัว B เนาะนะคะสำหรับตัวอื่นๆทุกคนตกใจว่าเฮ้ยอัศนีอ่าราชินีน้ำแข็งใดๆเนี่ยทำไมมาถึงอยู่ tier นี้นะคะ ถ้าเซฟอิงจากการที่เซฟลงด่านเซฟรู้สึกว่าพวกนี้มันจะทำให้ลงด่านช้าเนื่องจาก cool time skill มีผลมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วเซฟก็เลยยังไม่สู้กับทีมข้างบนสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ตัวของ อื่นๆเนี่ยเราจะมาช่วยเสริมมากกว่าหรือใช้เฉพาะโหมดไปเลย เช่นนาเมไทเกอร์เราใช้บ่อยก็จริง เช่นแบบหอคอยที่เป็นไฟล้วน หรือเอ่อผู้พิทักษ์ที่เป็นไฟเลยอันเนี้ย คือเราใช้เป็นแค่บาง part ไง แต่ถ้าถามว่าจำเป็นขนาดนั้นด้วยตัวมันเองไหมอาจจะไม่นะคะ ทุกคนก็เลยจะเป็นประมาณนี้ค่ะที่เซฟ list มานะคะ ไม่แน่ใจตรงกับที่เพื่อนๆไหมเพราะว่าหนึ่งมีทั้งการลงด่านเนาะแล้วก็ศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ ที่เซฟจะ list เอาไว้เนาะก็เลยจะเห็นว่าทีมสายฟ้าเนี่ยจะอยู่ประมาณ tier A นะคะ เพราะว่าได้ในเรื่องของศึกแห่งผู้พิทักษ์แต่ไม่ได้ในเรื่องของการลงด่านนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจตกหล่นตัวไหนไปเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ หรือแบบ tier ที่เรียน TierList ในใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ตรงนะอะไรเงี้ยก็ คอมเมนต์กันมาหน่อยอยากเห็นว่าแต่ละคนจัดอะไรเป็น top ห้าบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น top ห้าของเซฟเนาะสำหรับการเลือกที่จะลงด่านนั่นเองค่ะ ก็ยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะจ๊ะ และเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ